สวัสดีครับทุกคนครับมื้อนี้จะพามาเบิงครับพามาชมตัว แคป Z นะครับพี่น้องแคปเป็นแคปตัวเตี้ย ตัวนี้จะเป็นเกรด mid นะครับพี่น้องเกรดท็อปนะครับของตัวแคปเตี้ยนะครับ ความแตกต่างระหว่างเกรด mid กับเกรดอัน NT นะครับที่ผมเคยรีวิวให้พี่น้องไปเบิ่งนะครับ ตัวนี้ จะได้ออปชั่นเพิ่มเติมมาละค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ราคาค่าตั๋วของเขาอยู่ประมาณ 753,000 เป็นสีขาวนะครับถ้าเป็นสี ปกตินะครับสีดำสีเทาดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินเนี่ยราคา 760,000 บาท ที่ตัวเว้านี่ก็คือเป็นตัวออโต้นะครับพี่น้อง นี่ตัวที่เขาเห็นนี่คือออโต้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวเกียร์กระปุกธรรมดานะครับราคาอยู่ประมาณ 700,000 กับอีก1บางติงหมื่นบาทครับตัวนะครับ 710,000 บาทครับพี่น้อง สีขาวก็ลดลง 7,000 เช่นเดิมนะครับความแตกต่างนะครับ สิ่งที่เขาจะได้รับนะครับนี่พี่น้องสังเกตเห็นเลยครับตั้งแต่ ย่างเข้ามาแล้วเนาะก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับพี่น้องครับผม LED นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ การในส่วนของกระจังหน้านะครับแล้วก็ ช่องระบายอากาศนะครับก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ คิ้วกระโปรงหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมเป็นโครเมียมเลยครับผม พี่น้องเห็นนะครับ สวยงามครับแต่เขาจะบ่ได้ตัดหมอกนะครับ บ่ได้ตัดหมอกนะครับพี่น้องเด้อนะครับเอาเบื้องด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็น ไฟนะครับ กระจกมองหลังนะครับกระจกมองหลังตกตัวฝาครอบพวกนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียม ก็ถือว่า สวยงามนะครับ ด้านข้างก็จะได้ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับนี่แหละครับ ส่วนถังน้ำมันก็ยัง80 ลิตรนะครับเหมือนเดิม ด้านหลังครับพี่น้องสังเกต Z-Edition นะครับก็ยังเป็นตัว สติ๊กเกอร์เป็น Z-Edition นะครับตัวเตี้ยก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เอาเบื้องด้านท้ายครับเป็น ด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็จะ สวยงามเป็นเลข3นะครับเหมือนตัวยกสูงเลยครับสังเกตตัวฝั่งนั้นนะครับขับซีก็ยังเป็นไฟท้ายคล้ายกันเลยครับผมกับตัวนี้ เนี่ยครับ ไฟท้าย light guiding แหละครับเพิ่นนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็ไฟดวงที่3นะครับไฟเบรกดวงที่3 LED นะครับ อายุการใช้งานทนทานนะครับฝาเปิดเป็นโครเมียมพี่น้อง ตกแต่งด้วยโครเมียมทั้งนั้นเลยครับตัวที่เป็นตัวเกรด mid นะครับ ด้านท้าย นี่ครับ พี่น้องบางคนก็ถามมานะครับรีวิวเกรด mid ให้เนี่ยโดยรวมก็ เกรด mid ก็ได้ขายดีเหมือนกันนะครับ เอาเบื้องการตกแต่งภายในของเขานะครับ พี่น้องจะเห็นนะครับ ที่คาดฝั่งนี้นะครับฝาประตูนะครับที่เปิดประตูนี้ก็จะเป็น ออกแบบเป็นสีเงินนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็จะเป็นสีดำเหมือนคล้ายตัวรถนะครับแต่จะเป็นสีเงินนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นผ้านะครับพี่น้อง Control ก็ยังเช่นเดิมนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับนะครับ นี่ครับ พี่น้องเห็นพวงมาลัยไหมครับผมพวงมาลัยเขาจะได้เป็นลักษณะเป็นหนังเย็บนะครับพี่น้อง ลายเส้นนะครับเย็บคุณภาพนะครับ เนี่ย จะได้ควบคุมพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับพี่น้อง multifunction ตัวนี้นะครับควบคุมจอ MID นะครับ นี่แสดงผล TFT นะครับเป็นจอแสดงผลตัวนี้นะครับประมาณ4นิ้วครับพี่น้องบอกอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันพี่น้องก็สามารถ control ฝั่งนี้ได้เลยนะครับนี่แหละ นะครับ แล้วฝั่งนี้ควบคุมตัว นั่นนะครับ ตัว จอสัมผัส 10 นิ้วนะครับตัวนี้จะมีรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ นี่เลยครับ ควบคุมโดยตัวนี้นะครับรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ผ่านตัวนี้เลยครับพี่น้อง พี่น้องเห็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตั้งน่วงได้นะพี่น้องครับผมตัวนี้ตั้งน่วงได้ขอโทษนะครับบ่เห็น นี่ครับผมพี่น้องตั้งน่วงได้นะครับเวลาพี่น้องจะใส่ยังไงก็ได้ นี่ครับ จะใส่เร็วต่ำสูงก็แล้วแต่ครับผมพี่น้องปรับน่วงได้เด้อนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์6 speed นะครับเป็นออโต้6 speed นะครับแล้วก็ มีโหมด Eco Car Power Mode เนี่ยครับพอแถมมาให้นะครับนี่เกรดมิด ตัวนี้ก็จะคล้ายๆตัว NT เนาะ พี่น้องครับ แจ๋วครับตัวนี้ลวดลายการตกแต่งด้วยสีโครเมียม เบาะเป็นไหนครับผมเบาะ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ ครับสูงต่ำอัตโนมัติได้เด้อตามสรีระพี่น้องนะครับ แล้ว ตัวนี้นะครับก็จะมีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับผมทั้งหมดอยู่ 3 ตัวนะครับ อยู่หน้าคนขับอยู่ใต้เข่าแล้วก็ฝั่งนั้นเริ่มครับฝั่งนั้นก็มีเด้อนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ นี่เบาะแคปความกว้างครับถ้าว่าเขาเข้าไปนั่งมาทีนี้ตีภาพเข้าไปนั่งเบิ้งครับ นี่ครับ พี่น้องสังเกตช่วงขานะครับ นี่นะครับช่วงขา พอชนนะครับพี่น้องนั่งสบายนะครับนั่งสบาย เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีที่ใส่แว่นตาให้ด้วยนะครับที่ใส่แว่นตาเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งว่า ผู้โดยสารฝั่งนั้น มีอีหยังนะครับอำนวยความสะดวกให้ เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งฝั่งนั้นนะครับ อย่าลืมบอกกุญแจเป็นรีโมทนะครับกุญแจเป็นรีโมท แถมให้2ดอกรีโมทเป็น2ดอกนะครับ เรามาดูว่า เพิ่นแถมกระจกกันนี่บ่ฮะแถมให้ครับผมนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมเอากระไดนะครับฟังนั้นมีบ่ ฟังนี่บ่มีครับผมบ่มีกระจกนะครับเอาไว้ให้แม่บ้านนะครับฟังนี่นะครับสำหรับใดมีแม่บ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปุ่มทำงานของ Airbag นะครับเดี๋ยวเปิดตัวนี้เบิ้งนะครับแต่ว่าไม่เคยเปิดให้พี่น้องเบิ้งเทียนเนาะตัวนี้เนาะ ด้านในเขาก็จะแถมคู่มืออะไรนี่ครับ คู่มือการใช้งานรถเนี่ยครับเล่มบักใหญ่เลยครับผม อันนี้คู่มืออะไร อันนี้ก็เล่มใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ <laughs> คู่มือการใช้ระบบนำทางและมัลติมีเดียคู่มือของการใส่ตัวนี้นะครับ เล่มใหญ่นะครับน่าจะร่วมทุกรุ่นของโตโยต้าที่เป็น Revo นะครับไว้เนาะ แล้วไฮไลท์สำคัญตรงไหนครับผม นั่นพี่น้องครับผม ตัวนี้ ช่องทำความเย็นครับพี่น้อง โอ้ครับรุ่น NP ว่ามีดีครับนี่ นี่ พี่น้องไปแต่แซ่น้ำครับผมแซ่น้ำเด้อจะไปแซ่เบียร์ <laughs> แซ่น้ำครับผม นี่เลยครับนี่เก็บไว้ก่อน ช่องใส่เอกสารนะครับช่องเก็บเอกสาร ช่องนี้ก็ โอเคดีพี่น้องเนาะ ลำโพงลำโพงลำโพงนะครับ ลำโพงเขาจะได้ตัวนี้ คู่หน้าแล้วก็ นี่เลยครับ ผมได้คู่หลังพร้อมมีดอกนะครับเนี่ย มีดอกครับผมได้ซี่โต เออครับ แก้วครับตัวนี้ อันนี้เป็น nameplate นะครับของรถนะครับ nameplate ของรถเราสามารถตรวจดูว่ารถของเราผลิตอยู่ปีไหนได้เลยนะครับ โอ้ถูกใจครับตัวนี้ครับ ถือว่าได้ครบเลยครับ ลืมคาโตของเขาไปครับ คาโตของเขาอยู่ที่ประมาณ 753,000 บาทนะครับ เป็นสีทั่วไปอยู่ที่ประมาณ 760,000 บาทนะครับ สีทั่วไปนะครับ เพิ่มไปประมาณ 7,000 บาทครับ สำหรับออโต้นะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าต้องการ พี่น้องต้องการเกียร์กระปุกนะครับ ขับมันๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 710,000 บาทพี่น้องครับผม 710,000 บาท ถ้าสีขาวก็ลดลงอีก 7,000 อีกคือเก่านะครับ เช่นเดิม นี่แหละครับถ้าพี่น้องถูกใจนะครับสำหรับตัวนี้ โดนๆเขาก็จะได้รีวิวให้พี่น้องได้เห็นนะครับ นี่หันถือใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะ วาง ลิงก์ไลน์ให้พี่น้องได้ติดต่อนะครับถ้าพี่น้องอยากกระเบื้องเรื่อยๆ พี่น้องก็ แจ้งมาว่านะครับในคอมเมนต์ก็ว่านะครับอยากให้โลตัสนี่รีวิวตัวใดให้เบิ้งอีกนะครับ ก็จะจัดให้เช่นเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้นะครับผมสวัสดีครับ